โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM 4 ครับ แหม จะเป็น Naruto ซะงั้น หมวด Survivor เหมือนเดิมครับ และวันนี้จะเป็นตาใครครับ วันนี้ผมตั้งเป้าว่าจะเอาไปฝึกก่อน เพราะตัวนี้มี skill เดียว ผมเล็งไว้แล้ว ปั๊บ ดารุย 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 <laughs> ดารุย <laughs> ตัวนี้ผมเคยเล่นยังเนอะ ดารุย ดารุย มีคาถาอะไร คาถาพายุเหรอ เขาใช้พายุเหรอตัวเนี้ย ไม่เข้าใจอ่ะ ลองไปดูก่อน ฝึกก่อน ฝึกก่อน ไม่เคยเล่นตัวนี้ เล็งไว้ ไหน ฮึซุบ ฮึซุบ ป้องกัน ฮึซุบ ย่อ ย่อ ฟันดาบ ฟันดาบ เป็นนินจาฟันดาบเหรอจ๊ะ ฮึซุบ โจมตีลงล่าง เมื่อกี้โจมตีธรรมดา จับ เอ้ย จับเป็นสายฟ้าเหมือนซาสึเกะเลยอะ นี่ ช็อต แล้วก็สับด้วยอีโต้ เรียกอีโต้ได้ไหม เรียกอีโต้อะ ย่อ โจมตี ขึ้นข้างบน เฮ้ย เฮ้ย คาถาสายฟ้า โอ้โห ใช้สายฟ้าครับ แล้วท่าพิเศษอะ สไลเดอร์ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ซุป สไลเดอร์ โอเค พอเข้าใจท่าแล้ว
終わった終わった。
เฮ้ย จบสักที ดาลุยของเรา เรียกว่าลุยแล้วกันนะ ดาลุย ดาลุย <laughs> ขนาดออกเสียงดาลุยครับ ลุยเข้าไป ได้เป็นโทคาเงะ เอ้ย ได้เป็นไลคาเงะนะ คนเนี้ย สืบทอดจากไลคาเงะเออ่ะ เนี่ย คนนี้แหละ แต่ไม่มีร่าง ไอ้นี่ ร่างไลคาเงะครับ ตัวนี้ มีร่างธรรมดา คาถาลินจา พายุ อะไรอะ เลเซอร์เซอร์คัส เลเซอร์เซอร์คัส เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ คาถา พายุ เลเซอร์เซอร์คัส โอเค เฮ้ยซุป ย่า ถอยหลัง ไม่โดนครับ จับ เฮ้ยซุป สไลเดอร์ นี่ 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 โดนสไลเดอร์ ห้ามไม้ตาย อะไร คาถาพายุ เดี๋ยวก่อน จิ้วจิ้วจิ้ว จันติ จันติ เอาไป คาถาพายุ
アントン、ブラックハンティング。
แบ็คฮันติ้ง
この肩に刻まれた意志を
เจตจำนงที่สลักลงบนไหล่
今ここに示す。
อ๋อ เจตจำนงที่สลักลงบนไหล่
だる。
เฮ้อ เมื่อยตัวชะมัด อะไรนะเมื่อกี้ แบ็คฮันติ้งใช่ไหม
ただであの方の側近やってるわけじゃねえんだよ。
ฉันไม่ได้อยู่ข้างกายท่านผู้นั้นโดยไม่ต้องทำอะไรหรอกนะ ลินจา อีโต้ <laughs> ลินจาถืออีโต้ครับ มันคือดาบลินจาครับตอนแรกนึกจะเป็นดาบเหมือนดาบซามูไรนะมันไม่ใช่มันเป็นดาบอีโต้ครับ มาสิครับจับเหรอสไลเดอร์ เฮ้ยท่าพิเศษ มันใช้ได้เลยเนี่ย Black Hunting Black Hunting
ランチョン。
เอาไปเลยคาถาพายุ มันควรจะเป็นคาถาสายฟ้าไหม ทำไมมันเรียกคาถาพายุวะ ผมไม่เข้าใจอ่ะเฮ้ยซุปสไลเดอร์ สไลเดอร์ของผมไม่แปลงร่างทำไม อาจารย์ไก่ คุณจะแปลงร่างทำไม เฮ้ยซุปช็อตลาก่อน โอเคเราฝึกมาพอแล้ว
俺はそう甘くはない。
ฉันไม่อ่อนหัดขนาดนั้นหรอกนะ
残念だったな。
<laughs> เหนื่อย ดารุยของเรา เอาละ คราวนี้ไประดับสูง Black Hunting ยังไม่เคยเล่นหรอกเนี่ยมันไม่มีร่างอื่นแล้วมีร่างนี้ร่างเดียว ตอนมหาสงครามก็เคยเห็นตอนมหาสงครามแล้วตัวนี้ มหาสงครามนินจา อัชชารู้จ้ารู้จ้าว่าไงมาฝันซ้ายหน่อยสิ คาถาสายฟ้านี่แน่โจมตีโจมตี เอาไปเลเซอร์สคัส เฮ้ยซุป ชาร์จพลังสไลเดอร์เอาไม่โดนเดี๋ยวก่อนกดไม่ติดสไลเดอร์นี่ ป้องกันไม่ลืมไปว่ากาลามันจับไกล ไปยืนป้องกันไม่ได้ซุป ซุป ซุป เลเซอร์สคัส เอากลายเป็น lightning back ฮึซุปซุปซุป นี่แน่เอาเข้าไปโดนทราย ใจเย็นการะเข้ามา ฟันลงดินคาถาน้ำอ๋อฟันลงล่างจะเป็นคาถาน้ำครับ
おっせえな。
เอาเลเซอร์สคัสไปไอ้เลเซอร์สคัส ยูโอ้ยลืมแปลงร่าง ฮึซึบถอยหลัง ชาร์จชาร์จ ถอยหลังก่อนชาร์จ ชาร์จ เดี๋ยวก่อน ulti เอาไป lightning Black Hunting Black Hunting อะไรวะไม่โดนเลย Black Hunting อย่าพึ่งเดี๋ยวแปลงร่างตาหน้านะ
この肩に刻まれた意志を
เจตจำนงที่สลักไว้บนไหล่นี้
今ここに示す。
ฉันจะแสดงให้เห็นตอนนี้ละ งำ
ああ、だる。
เสือดำ Black Panther Black Hunting Black Hunting นะ
ただであの方の側近やってるわけじゃねえんだよ。
พอเห็นเสือดำแล้วนึกถึง Black Panther เลย แหมพูดไปก็อยากเล่น Avenger เกม Avenger เหมือนกันนะเนี่ย พอจะไปเล่นแล้วเครื่องมันไม่ค่อยจะไหวครับ ปรับภาพให้สุดๆไม่ค่อยจะไหว เอาแล้วนะคราวนี้แปลงร่างตั้งแต่ต้นเกม แปลงร่างตั้งแต่ต้นเกม
だるい。
มาเลยครับนี่นี่นี่ฟันธรรมดา ฟันธรรมดาก็พอ ป้องกันจับ
おっせえな。
จับ เอ้ยย่อ ไม่ได้ ฮึส
こっちだよ。
ไอ้แน่คาถาสายฟ้า เสือดำ โดนเสือดำผมไปไงอ่ะ เอา ทำไมผมตีมันไม่ได้ เสือดำของผม ดูดิอะไรวะ เลเซอร์สคัสนี่แน่แล้วก็ตัวเราเข้าไป นี่แน่ชน ชนอีก นี่แน่ชน เลเซอร์สคัสชาร์จพลัง ฟัน ฮุชุบแวบแวบไม่สำเร็จ เอาลงยากไว้คนนี้เอาลงยากไว้ ทำไมกดปุ่มไม่ติด นี่แน่ นี่แน่ อันติเอาไปเลยแป๊บ เฮ้ยทำไมมันปามาแล้วอันติเราหยุดเลยอ่ะ ฮึซับ ฮึซับนี่แน่ นี่แน่คาถาน้ำ นี่แน่ชนคาถาน้ำคาถาน้ำ
スイ
จงออกมา ชาร์จพลัง
おっせえな。
อะไรเนี่ยชาร์จพลังก่อนไปชาร์จไม่ได้เลยนี่หว่า อันติ ฮันติ้งเอาไปพายุ แบ็คฮันติ้ง
なんと
แปลงร่างแล้วสู้คนนี้ไม่ได้เว้ย
この肩に刻まれた意志を
เจตจำนง
今ここに示す。
ที่สลัก ที่สักได้ไหมที่สัก
ああ、だる。
ไอ้ ตัวนี้ก็
ただであの方の側近やってるわけじゃねえんだよ。
ระเบิดพลังแล้วมันไม่รู้สึก หวือหวา เดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ เดี๋ยวลองระเบิดพลังใหม่ แต่มันก็เล่นได้สบายๆนะไม่เหนื่อย ฟู
あの力、
ฟออูฟู
使いたくないけど。
เฮ้ยซึบท่าพิเศษมันต้องขยันใช้ท่าพิเศษนะท่าพิเศษมันดูพิเศษพิเศษ นี่ ฟันไม่ติดเว้ย นี่แน่เลเซอร์ ระเบิดฟัง ฟิง
本気出すか。
มาเลยแม่หนูน้อยนี่แน่ แวบ ฟันฟันนี่แน่เสือดำ กระถาสายฟ้า กระถาสายฟ้าเสือดำงำงำงำ และเป็นท่านี้ล่ะเลเซอร์เซอร์คัส เลเซอร์เซอร์คัส แล้วก็เสือดำ นี่แน่กระถาสายฟ้าเสือดำยอดเยี่ยม
仕留められなかったか。
กิ้ง เฮ้ยซุปโอ้ช็อตมันระยะใกล้มาก
こっちだよ。
เฮ้ยซุปถลาย มานี่หายตัวเก่งหายตัวเก่ง หายตัวเก่ง จับนี่แน่ฮอต แล้วก็ฟันด้วยอีโต้ เลเซอร์คัส เลเซอร์คัสเฮ้ยแรงนะเนี่ยเลเซอร์คัสอุ้ยแปลงร่างเฉย
やるしかないっすね。
จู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  เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ถอยหลัง เอาไป ulti Black Hunting ลาก่อน
なんと
มันควรจะเรียกคาถาสายฟ้ามันเรียกคาถาพายุ
この肩に刻まれた意志を今ここに示す。
งำ
ああ、だる。
นิสัยพอๆกันนั่นเลยนะ ไอ้ที่ใช้กระถางเงาอ่ะ <laughs> บอกว่าเบื่อเบื่อ
俺にも絶対に曲げられないものがあってね。
ไอ้นี่บอกเมื่อย <laughs> ชิกามารุอ่ะบอกชอบเบื่อไอ้นี่เมื่อยไอ้นี่ชอบเมื่อย <laughs> เมื่อยตัว ใช้ได้ใช้ได้มันเหมือนกัน พอเริ่มสู้กับตัวยากๆก็รู้สึกว่า มันจะมันคาถาน้ำเอาไปเลยครับท่านรุ่นที่หนึ่ง คาถาน้ำตีไงถอยหลังหาพลัง เฮ้ยคาถาสายฟ้า ช็อตแล้วก็ตาม ว่าไงครับท่านรุ่นที่หนึ่ง เฮ้ยซุปกระเด็นครับ เลเซอร์สคัส แวบ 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 แวบไม่ นี่แน่สไลเดอร์ของผม นี่แน่สู้กันปาดาวกระจายเหรอ เฮ้ยซุปเลเซอร์เอ้ย เฮ้ยซุปสไลเดอร์จะสไลเดอร์บอกเลเซอร์ แปลงร่างแล้วกัน โถ่เอ้ยกะว่าจะแปลงร่างสักหน่อยสไลเดอร์ ฮึบสไลเดอร์ตื่นนี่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  เลเซอร์สคัส ชาร์จพลัง กริ๊ง ลากรทันทีหนึ่ง ฮึบแบ็คฮันติ้ง เรียบร้อยไม่ต้องแปลงร่างก็ได้แปลงร่างแล้วมันไม่ค่อยหวือหวาเลย
この肩に刻まれた意志を今ここに示す。
สักไว้ที่แขนข้างนี้ คาถาสายฟ้าแบ็คฮันติ้ง
だる。
เรียบร้อย สบายสบายครับจบเร็วมากเลย ดารุยนี่มันเป็นตัวที่
俺にも絶対に曲げられないものがあってね。
คาถาไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ เล่นง่าย แปลงร่างก็ไม่มีแปลงเป็นอะไรนะก็แค่พลัง เยอะขึ้น นึกว่าผมจะฟูเหมือนท่านไลคังเงะ <laughs> เดี๋ยวดูนะ แปลงร่าง
本気出すか。
นี่เสือดำ เอาดีเอาดีแปลงร่างสองคน แปลงร่างสองคนเสือดำ เอาไป เลเซอร์สคัส นี่แน่อุ้ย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 ตัวมันใหญ่กว่า มันได้เปรียบมันตัวใหญ่กว่าดูดิเราไม่มีอะไรที่จะไปสู้มันได้เลย เสือดำ เสือดำกับไฟดำเอาดิเอาดิเอาดิมาสู้กันดิ เลเซอร์สคัส จิ้ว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 เอาดิไฟกับเลเซอร์สคัสมานี่โอ้โหเคาน์เตอร์เหรอ สไลเดอร์ปุ๊บ ทับทับทับ ตาม เนี่ยปุ่มมันกดไม่ค่อยจะติดเลย ซึบซึบซึบ เอากระถาน้ำไปสายฟ้า สายฟ้าใช่ไหมเฮ้ยซึบซึบ โดน เฮ้ย ulti เกือบแล้วเลเซอร์สคัส ชาร์จพลัง กระเด็นไปมั่งกระเด็นไปมั่ง อ้าวลืมไปเลยโอ้โหระเบิดพลังไม่ได้เลย นี่แน่ นี่นี่นี่โดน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  โดนสไลเดอร์เราเป็นไงเอาไป ulti Black Hunting Black Hunting สายฟ้าสีดำ โอ้โหมันไม่ถึงอ่ะ มันไม่ถึงก็ต้องแปลงร่างแล้วล่ะแปลงร่างแล้วล่ะหมอ เลยซาสึเกะฮึ่คาถาสายฟ้าเสือดำ
せえな。
คาถาสายฟ้าเสือดำฮ่าฮ่า ชอบคาถาสายฟ้าสีดำ นี่ฟันฟัน เฮ้ยลองคาถาน้ำดิว่าเป็นร่างนี้แล้วมันคาถาน้ำเป็นยังไง โดนอิโต้สับตายสักก่อน
俺はそう甘くはない。
ไม่มีอะไรครับ
残念だったな。
ระเบิดพลังแล้วไม่ได้มันเลย ดารุย นายนี่มาอยู่ในหมวดของโทคังเงะไลคังเงะมิซึคังเงะเงะเงะหมดเลย ไม่ได้ดูเหี้ยมเกรียมเลยนะนายเนี่ย แต่ก็สู้ได้สบายๆนะ
予想以上だな。
แต่อิทาจิเนี่ยแหละสู้กับอิทาจินี่แหละ อีกาใช่ไหม อีกาใช่ไหม เลเซอร์สักคัส อีกาฟันอีกามาสายฟ้า ตาม ก็ฟันสิครับ เข้ามา ช้าช้าช้าจังหวะนี้ เฮ้ยย่อย่อ
こっちだよ。
เฮ้ยซึบโดนทุบ โอ้โหมันอีกาเก่งเนี่ยช็อต เรียบร้อย สับด้วยอีโต้มาดีมาดีแปลงร่าง
本気出すか。
มาคาถาสายฟ้าเสือดำ เข้ามา ฟันฟับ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  แวบไม่ได้แวบ คาถาสายฟ้าเสือดำยังไม่ได้กด เสือฟ้าเสือดำ ไม่ โดนอันติอิตาจิ ผมนึกว่าสายฟ้าเราจะออกก่อน ดูเลือดเท่ากันเลย นี่ดูดิ ให้ตายเถอะ เฮ้ยซึบมานี่ มานี่ต้องรีบโจมตี เดี๋ยวเราจะแพ้ มานี่ ลูกโป่ง ลูกโป่งช้าช้าช้าเอาไปห้าไม้ตาย ชับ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  นี่แน่เอาดิเอาดิเรียบร้อยครับเกือบพ่ายแพ้ต่ออีทาจิซะแล้วฉันไม่อ่อนหัดขนาดนั้นหรอกเสียใจด้วยนะอีทาจิ เฮ้ยมันชี้นิ้วสองนิ้วเว้ย นึกว่าจะชี้นิ้วเดียวมันชี้สองนิ้ว <laughs> เอาละครับดารุยวันนี้ จบไปอย่างสวยงามครับจะมันไหมก็มันแต่ว่าจะว่าไปมันก็ไม่ หวือหวา ระเบิดพลังแล้วไม่หวือหวาเลยตัดจบแบบการ์ตูนไทยครับทุกคนสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ